ผมแม่เป็นรังไก่รังหนู ผมลูกก็ต้องเป๊ะนะพวกเธอ วันที่น้องปริมไม่ได้ไปโรงเรียน ฉันก็ขอ relax บ้าง บอกลูกว่าวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวตอนเช้านะ เดี๋ยวแม่สั่งหมูปิ้งนมสดให้คนละ2ไม้ ปกติฉันก็จะไม่ได้ซื้อให้ลูกกินนะพวกเธอนานๆกินที ฉันว่ามันหวานเกินไป หมูปิ้งบอกว่าหวานเกินไปใช่ไหมอันนี้หนักกว่าหมูปิ้ง กำลังอบช็อกโกแลตกันครูสอนว่ายน้ำให้น้องปริมมา วิธีทำเขาบอกว่านับ1ถึง11น้องปริมบอกแม่ว่านับถึง10ก็พอแล้วแม่ ใจร้อนอยากกินมากนะพวกเธอ น้องปลื้มก็มีผลพลอยได้ได้กินกับพี่ไปด้วย ถ้ามีกิจกรรมทำของกินเล่นแบบนี้นะ น้องปริมน้องปลื้มจะชอบมาก กินเสร็จเล่นเหนื่อยถึงเวลานอนกลางวัน พอลูกนอนกลางวันฉันก็ต้องเข้าครัวก่อนเลย ก่อนจะเข้าครัวฉันก็สั่งของจากโลตัสแล้วแหละ กดสั่งไปช่วงพาลูกนอนอ่ะ เผื่อเขาเอามาส่งก็ลูกหลับพอดี ก็ได้เข้าครัวทำกับข้าวเลย บ้านฉันก็ไม่ไกลจากโลตัสนะพวกเธอ แต่บางทีฉันออกไปฉันก็ยังไม่แวะนะ แล้วถ้าซื้อแต่ของทำกับข้าวแบบนี้นะ ฉันก็ยิ่งไม่ออกไปเลยนะพวกเธอ ออกไปไม่ใช่อะไรนะบ้านฉันนะลูกก็2คนไง ซื้อของสิ้นเปลืองนะแพงกว่าค่ากับข้าวแต่ละวัน ฉันก็เลยตัดปัญหาจะไปเดินเฉพาะวันหยุดเท่านั้นนะพวกเธอ อันนี้ฉันก็ผัดมาม่าไว้ให้น้องปริมน้องปลื้มกินตอนที่ตื่นขึ้นมา เพราะกินข้าวเช้าสายแล้วไง ไม่กินข้าวเที่ยงก็พากันนอนเลย พอเสร็จของลูกฉันก็มาเตรียมกับข้าวไว้ให้สามีตอนเย็น ฉันผัดตั้งแต่บ่ายๆเลยนะพวกเธอ สามีฉันบอกว่าเอาผัดกะเพราไก่นะ ไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่น้ำตาลดีแต่ไม่บอกฉันว่าไม่ใส่ใบกะเพราด้วย ฉันก็ไม่ขัดนะ จัดให้ตลอด ฉันก็บ่นให้เขานะ เวลาเขาบอกฉันนะแต่ฉันก็บ่นลับหลังแล้วก็มาบ่นให้พวกเธอฟังนี่แหละ ต่อหน้าสามีฉันก็จ้าจ้าอย่างเดียวนะพวกเธอ ฉันก็มีข้าวสวยที่แช่ในตู้เย็นพอดี ฉันก็จะเอาข้าวสวยนั้นแหละออกมาอุ่น ฉันเคยบอกแล้วแหละว่าบ้านฉันไม่ค่อยทิ้งกับข้าวนะพวกเธอ ข้าวสวยที่กินไม่หมดฉันกลัวมันบูดใช่ไหม ฉันก็ตักใส่กระปุกแช่ตู้เย็น เวลาที่ฉันจะกินครั้งต่อไปนะ ฉันก็จะเอามาอุ่นใส่หวดขาดของฉันนั่นแหละ วิถีคนงกเนาะก็เป็นแบบนี้แหละ พวกเธอดูสิผัดกะเพราจานเดียวถ้วยชามเต็มซิงค์ล้างอ่ะ นี่ไงพวกเธอข้าวสวยเก่าที่ฉันกินไม่หมด ฉันกับสามีก็จะกินอันนี้แหละ ส่วนเมนูน้องปริมน้องปลื้มน้องปริมก็ขอมาว่าเป็นปีกไก่ทอด แล้วส่วนอื่นไม่เอานะเขาบอกนะ ต้องเป็นปีกกลางเขาบอกฉันนะพวกเธอ ฉันก็เลยสั่งออนไลน์มาพร้อมกันนั่นแหละ ฉันหมักใส่น้ำปลานิดหน่อยแล้วก็โรยพริกไทยนะพวกเธอ ฉันหมักแค่นี้แหละ เพราะว่าแป้งทอดกรอบอ่ะมันก็อร่อยอยู่แล้วไงพวกเธอ น้องปิมเขาก็บอกว่าแม่แม่วันนี้ชวนพ่อไปเล่นบ้านลมกันไหม มันมีงานพอดีพวกเธอ เขาก็อยากไปเดินเล่นนะ ฉันก็เลยบอกว่าก็ถามพ่อสิ เขาก็รอพ่อแบบใจจดใจจ่อนะ พอพ่อเขาเลิกงานมาพ่อเขาก็เลยบอกว่าแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้ว ถ้างั้นก็กินข้าวที่บ้านนี่แหละ ถึงไปเดินเล่นอย่างเดียว น้องปริมก็ดีใจใหญ่แล้วพวกเธอ เนี่ยเมนูลูกเสร็จแล้วไก่ทอด ฉันก็มานึ่งข้าวเหนียวในหัวขัดให้ลูกอีกนะ พอพ่อเขาเลิกงานมาก็พาลูกเล่นหน้าบ้านรอฉันทอดไก่นั่นแหละ ฉันก็เลยมาตามว่ากับข้าวเสร็จแล้ว น้องปริมก็บอกกินข้าวเสร็จแล้วไปใช่ไหมแม่ ฉันก็บอกใช่กินข้าวก่อน แม่ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้ว วิถีคนงกๆกับพวกเธอ ก่อนออกจากบ้านต้องกินข้าวให้อิ่มท้องไว้ก่อนนะ น้องปริมกลัวไม่ได้ไปรีบมากินข้าวสองคนกับแม่ก่อนเลย ส่วนสามีฉันกับน้องปื้มก็เล่นลูกโป่งอยู่ข้างนอกนู่นแหละ ฉันก็ออกไปตามสองรอบแล้วนะพวกเธอ ฉันว่าตัวพ่อนะสนุกกว่าตัวลูก น้องปริมก็ถามแม่ว่ากินข้าวเสร็จแล้วซื้อโค้กซื้อน้ำปั่นได้ใช่ไหมแม่ ฉันก็เลยบอกได้ลูก ซื้อแก้วเดียวนะ กินด้วยกันกับน้อง ฉันไปกินข้าวเตรียมไปเดินเที่ยวงานแล้วนะพวกเธอ
จะได้มีแรงเล่นเครื่องเล่น ที่จะพาไป